ไปกินน้ำเขาเนาะ
สวัสดีค่ะแฟนเพจแฟน
เบื่อลุงพ่นเลย
เอาเอาละวะ
YouTube ช่องหมอลำนางฟ้าธิดาพรค่ะ
เอาเอาไว้บ่
อันนี้คือเบื้องหลังค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ผู้น้อง
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณน้องอินดี้ค่ะอาจารย์นิกเอ็นเด้าค่ะ
ครับ จากนี้กันดอกอืม
อันนี้หมอลำวีค่ะหมอบาวีพาเพลิน
สวัสดีครับ
มาวีพาเพลิน
มาพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่สอง
อืม
คุยคำมาไงครับตำคง
กินเขาวค่ะ
คอนกัน
กินเขาวคอนเด้อมานี่เด้ออันนี้คือเบื้องหลังค่ะมานี่เป็นมาถ่ายเอ็มวี
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งสิกินคำบอกแห้ง
ส่วนนี้หิวเขาวค่ะ
อื ม
โอ้คำใจโพดแต่เขาตาสวดออกคนไหม คำเขาเขาปากตาดูเนาะ
ป้าก่อนครั้งนี้เขาเอินว่ากล้องเขาหน่อยขาแม่เนาะเหมือนเขากล้องขาใหญ่ขาลูกเนาะ มีกล้องเขาหน่อยขาแม่ด้วยเนี่ย
กำลังเพชรฮูฮาฮูฮาค่ะ
เนาะ ยายได้ไปสีเขาก่อนอยู่นี่
ตำ ตำบักฮุงกับต้มหน่อไม้ค่ะ
บอบอประท่านแล้วไปดำหน้า
ใส่อันใส่ลาบหอยใส่บักปีอยู่ใส่
เนี่ยมีสองอันนี้ครับยังก่อน
อันนี้ อันนั้นก้อยปีไส้บักหอย
หยัง
ก้อยปีแซ่บบอกไหม
อันนี้มันยังบัน
ครับ อันนี้ก้อยบักหอยไส้บักปี
ใส่บักปี อุ้ยพูดไม่พอ ต้องคุณปีสิคะคุณปรี
อืม แซ่บคือเก่าครับแซ่บคือเก่า
อันนี้น้องสาวหมอลำนางฟ้าค่ะ
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนั่งอีกหน้อย
น้องพรพิมล นางเอกหน่อยค่ะ
หน้าคือบ่คือกัน
ยังก็ ป้อนไปมุ่นบ่
หนาคนละโทษเลยค่ะ
บ่
อันนั้นก็นางเอกน้อย อันนี้ก็นางเอกน้อยหันมาทางนี้พระเอกเทา
ไปเอก
ว่า
โอ้โห โดนเต็มเต็มๆครับข่อยว่าเถาเด้อข่อยว่าเอาเด้อ
นี่เด้อมือวินบ่เฒ่าเด้อจะบอกให้เด้อ
อันนี้ อันนี้พ่อพญาของคณะเฮา
ว้าย
อันนี้เป็นพ่อพญากับอัน
อย่าว่าเถ่านะบ่
กับ
อืม
อำมาตย์เสอำมาตย์
แต่รุ่นนี้สิบ่พอใส่รถอยู่พุ่นบ่เนี่ย
อย่าว่าอย่าว่าเถ่านะมันเกิดโดนว่าเกิดโดนเราก็ได้หรอก
แม่นบ่
ปูจำสวนตน
ท่าน
เอียงก่อน
ว่าเกิดก่อนก็เลย
เพลงเอียงก่อน
อิหยัง
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเท่าว่าซั่นเด้อ
เอาละ
วัน
บ่เพลงนี้บ่ร้องสิร้องเพลงว่า
ตอนนี้
อัน
โอ้ย
เท่าตาแขวแอวยังดี
วัน
มากินข้าวน้ำกันครับ
กินข้าวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัลบั้มหน้าจะออกไหมญาติประหมหมาสังเกตดีๆ
มาครับมากินข้าว
โอ้ยเนาะ
เพลงใหม่น่ะญาติประหมหมาเพลงกันนี้
วงเล็บเผาทาน
ทานไม่ยิ้วขาย
ออกไปได้บัดนี้
มากินข้าวน้ำกันครับ ฝากนะครับติดตามนะครับ แฟน
ท่านสอบละร้อยท่านไม่ยิ้ว
แฟน แฟนเพจนะครับ แฟนเพจ แฟน YouTube นะครับมาติดตามช่อง นางฟ้าธิดาพรนะครับอันนี้ช่อง YouTube คุณน้องอินดี้ครับผม
น้องนี่
แล้วก็แฟนเพจซ้อมบังเดอร์นะครับ ฟังทั้งนี้ครับเอ่อ
เราวิพาเพื่อนครับ
บาววีพาเพลินนะครับ
ตั้ง YouTube
อืมผู้ใดอยากรู้เรื่องเล่าเกษตรกรนี่ยังไปหาเล่าอืม
แล้วกัน หมอลำเกษตรกร
หมอลำ
หมอลำ
เรื่อง
เกษตรกร
เกษตรกรค่ะ
มือมือ
เรื่องเลี้ยงเลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไปหาแล้ว
อ่า แมน เออคำว่าอืมงัวป่วยคือหยังไปถามเล่ารถ
ครับ
อืม
ก็เลี้ยงเมียหันตัวไปตัวมัน
เออ
เลี้ยงไก่ไปหาแล้ว
ตัว
ผู้ใดอยากเป็นแม่ค่ะ มาหาหมอลำนางฟ้าธิดาพรค่ะสิพาไปขายของ
อ่า ทะลุปูปง เรืองปลาทูอืม
ค่ะเรื่องปลาทูเรื่องขายของเรื่องค้าขายหาหมองลงขายของมาหานางฟ้าธิดาพรค่ะมีหมองลงให้ขายของ
ฝากแผงเลยเด้อ
เดี๋ยว เอาอีกนั่งอีกหนึ่งไงเรื่อง
ฝากแผงหน้องใหม่นะ
ถ้าเรื่องงามบ่งามนี่ถามได้บ่นี่
ได้ค่ะ
บ่เฮ็ดจังไดคือผู้งามวางสิเอามาถามได้แมันบ่
กินข้าวกับตำบักหุ่งจุมื้อค่ะพี่น้อง
ว้าย
จังหวัดผู้งามค่ะ
แม่นครับมาครับฝากไว้ทำนี้เนาะได้บ่
ได้ค่ะฝากไว้สำนีก่อนค่ะอ่ะไปไปแล้วค่ะพี่น้อง
ได้เอาปิดปิดปิดเอาเอา
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมบ๊าย
สวัสดีครับ